จะได้จะเลี้ยวเซ็กซี่ โห ฉันนั่งไม่ได้อะ ไม่ได้อะ เธอต้องนั่ง เธอลองนั่ง ฉันว่าแหละ อยากดูอะไรแบบนี้ อ่ะ ฉันนั่งบ้าง ฉันนั่งบ้าง สลับกันนั่ง หมดแล้วเหรอ
5 4 3 2 action
หนูเลิกคิดถึงพี่ไม่ได้ ลืมพี่ก็ไม่ได้ เลิกรักพี่ก็ไม่ได้ พี่รู้ไหมว่าหนูดีใจแค่ไหนที่หาพี่จนเจออะ รู้ไหมว่าหนูพยายามแค่ไหน กับการที่จะได้มีพี่มายืนข้างๆหนูแบบนี้อีกครั้งหนึ่งอะฮะ รู้บ้างไหม
โอ้
โอ้
佢問如果
สมมติฉันอะพูดว่าหญิงไม่อยากเอาแมว
อ๋อ รักเหมือนเดิมค่ะ รักเหมือนเดิม
我都咁愛你啊！佢啱啱就係問話，如果我咁樣對你撒嬌嘅話，
佢哋開戰啊，準備。哦，
ค่ะ
จำได้ จำได้เลย จำได้ จำได้
最後記得
จำได้ จำได้
記得啲記憶啊！
เออ I look at you.
好有趣啊！佢話真係好好玩啊！話如果我坐低咧，個舞蹈就更加好睇㗎啦。跟住之後跳到一半之後，玲玲就話：我話咗你哋㗎啦，你哋就係想睇呢啲嘢係咪？
ฮะ 對啊，你們。